อันยองเซโยก็กับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เพื่อเราไปเจอ map ตัดหญ้านะคะ ซึ่งไม่เหมือน map ที่เราเคยเล่นไป แล้วอัดไปตอนนั้นไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วเราก็แบบเออหา map ไปเรื่อยๆว่าเออหา map ไหนเหมาะหาแบบเอออัดไปเรื่อยๆเราก็เจอ map ก็หลาย map อยู่นะ แต่ map นี้เรายังไม่ได้อัดเลยนะ map ผีอะ ซึ่งมันเลยฮาโลวีนมาเราก็ช่างเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเราอัด ช่วงลอยกระทงแทนแล้วกันอืม เดือนนี้เป็นเดือนลอยกระทงเราก็เลยหารูปกระทงแบบสวยๆมา อันไหนสวยก็เราก็แบบอืมเอามาสักหน่อย โอเค โอเคเราปิดไปแล้วนะ นี่คือเราเล่นนอกรอบนะ มันมีสัตว์เลี้ยงมานะ นี่เราเล่นนอกรอบ ตัดหญ้าแบบนี้ นี่ สัตว์สัตว์หญ้าแบบนี้นี่ เอาเพื่อนนิ่งๆ เหมือนเพื่อนเขาไปทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าก็เลยนิ่งๆเพื่อน หมุนก็ได้นะฮะ เราจะตัด เราจะตัดแบบหมุนก็ได้ เพื่อระหว่างปีกเพื่อนกับปีกเราปีกไหนสวยกว่ากัน อันนี้ปีกเติม อันนี้ปีกเติมแน่นอน อันนี้ใส่ฟรีนะคะ ถ้าใครอยากได้ปีกกับทรงผมต้องไปดูช่องพี่แป้งส้มนะ เพราะว่าพี่เขาแจกทรงผม แจกแบบของฟรีไง แล้วก็มาจากพี่แป้งส้มแหละ ดูทรง เราจะคนอื่นได้แล้วแต่เรายังก่อน อันนี้เครื่องเก่าใช่ไหม ไหนดูดิ อ๋อโอเค
ขอบคุณค่ะ Welcome to Thailand. Hey, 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 hey. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up.
อันนี้มันได้แค่ มันได้หนึ่งถ้วยรางวัลเอง เราไปโซนใหม่กันเลย โซนฟาร์ม อ้าว มันบั๊กนะ มันเหมือนบั๊กแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าแป๊บเลยฮาโลวีนมาแล้ว โอเคมาแล้ว ถ้าใครบอกว่า เออมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ไลฟ์ในไลฟ์มีเสียงดัง ก็คือเราอยู่คอนโดนะ เราแบบ ไม่อยู่บ้าน ไม่ได้มีบ้านแบบเป็นของตัวเองแบบมีห้องแยกอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจกันด้วยนะ โอ้โห เริ่มแพงเรื่อยๆ โอเคยังได้อยู่ นี่ตัวอะไร เท่าไหร่ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ้ย เอากระต่ายมาไว้ก่อน อันนี้ไป เอาคุณสี่มา อืม ลูกแมวจะเก็บไว้อ่ะ จะเก็บลูกแมวไว้ เพราะว่าเป็นลูกแมวเป็นเก็บกระต่ายมาไม่ใช่อะไร เก็บกระต่าย อืม รีบอ่านก็รีบไปหาอะไรกินนะ เกมเราก็เล่นไปสักตาหนึ่งสำหรับหนึ่งแล้วเราก็นอนก็นอน
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่ถูกใจอะ โอ้ยโอ้ยทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยเอาอย่างนี้เอาอย่าง
แต่จะไปโซนใหม่เราขอเปิด ตู้นี้ก่อน นี่ นอน นอนแมวน้ำเท่าไหร่ ไปเลย เราจะมาคุยกันในนอนแมวน้ำ ท่านยังอยู่ไหมเนี่ย โอเคให้ โซนอะไรอะ เอลซ่าเหรอ เอลซ่าเธอเธอทำไมต้นหญ้าเธอเป็นสีฟ้าเอลซ่าเอาลืมไปเอลซ่า เอลซ่าเป็นน้ำแข็งนี่ ถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์แบบไว้ให้นะ
เธอสวยอยากเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอลพี่ติดไฟไฟไฟ
หรือจะไม่กระปุก ทำไมกระปุก
เอ็นบีจีเขียนว่าบาล
ทำเควสเกมเลยวันเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วเราจะมีไลฟ์วันนี้นะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราปลุกเราต้องปลุกกี่โมงเรานอนกี่โมงเราก็ต้องปลุก ทำเควสเลยวันเสร็จแล้วเราก็ต้องมาไลฟ์ไลฟ์เสร็จแล้วก็ไปต้องไปดูลิเก เพราะว่าเมื่อวานเขาหยุดหนึ่งวันไง แล้วก็แบบเล่นเกมยิงยาวไปเลยเมื่อวาน
ขอดูเอวหน่อย เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งไปทางซ้ายเด้ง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 ไปทางขวาเด้งเด้งเด้ง
วิเครื่องแรง เครื่องจะแรงแน่นอนอ่ะแป๊บนึง
สหายสุราท้ายหาดอยู่ไหน ชูมือ
ขี้เกียจก่อน ไม่ใช่ขี้เกียจนะเอะ เอล ตอนไปเอลเค
พิเศษสุดสำหรับสหายสุราทุกท่านเลย ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลานเลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์พัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งความเมาเมาเพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทรไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา
นี่มันเท่าไหร่มันใช้เท่าไหร่ เดินกลับไปก่อน โซนนี้มีไหม
ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันอำพรอ้อนลมชมดาวโดนเด็กบางโลลมเรามาเรามาลมสมใจทุกคืน
พี่เจงเอา
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยื่นท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์
เดี๋ยวเพื่อนไปไหนอะ อ๋อเพื่อนไปโซนอื่น
และคน อื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วลิ้มร่องไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ
อืมไม่เลย แล้วหนึ่งนะนี่ไงเจอแล้ว
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไป ดีน้ำลายเสียงรว่มหรือไทย
อ๋อกลุ่มเดี๋ยวค อยเข้า
สหายสุรา
เราค่อยเข้ากลุ่ม เพื่อนน่าจะ
วัยรุ่นชายหาดชูสองมือขึ้นมาสูงสูงเลย
วาร์ปไปปะ มันมีวาร์ปด้วยเหรอ
อ่ะฮมาอืมตะละแรงตกแต่งอาชาพรสั่งสองแสงฮมาอืมให้นำไปสองแสงได้ดอกเบี้ยเป็นของแข็งฮมาอืม Let's go จ้าจ้าจ้า
วันนี้มีความสุขมากมายนะคะ
คือเพื่อนน่าจะเล่นนานแล้วแหละก็เลยเป็นคนอื่น
ขอเสียงคนมีความสุขหน่อยได้ไหม อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรา
แต่นี่มันใช้เท่าไหร่
ท่านสุนทรภู่ชิดปูละท่าน
ได้อยู่ได้อยู่
และคน
ได้ตัวอะไร
เป็นตัวอยู่เสน่ห์เมรัยและรบลมแผ่ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูอีกทีหนึ่งดิ
บรันดีสีทองก็มีบรันดอง
กิฟฟรีน
นักร้องดนตรีกีตาร์
ไปเลย
ชามจะนำเราไป ดี
และคูณไปเอ้ยไม่ใช่แบบ
สหาย
เฮ้ย นี่มันเหี่ยวในแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ เฮ้ยทุกคนเราได้เหี่ยวในแฮร์รี่พอตเตอร์ดูน้อง เดี๋ยวให้ดูน้อง ปิดอัตบางนิดหนึ่ง เนี่ยดูน้องดิ เนี่ยดูน้องนี่น้องเหี่ยวน่ารักอ่ะ อยากจะเล็มตรงเนี้ย เล็มไม่ได้
คนโสดอยู่ไหน ชูมือชูมือ
เราก็เลยเออ ลองเล่นดูว่าแบบนี้มัน มันใช่แบบแบบยากที่จะเล่นหรือเปล่า พอลงมาเล่นสักพักหนึ่งนะแบบไม่เทพอะ
ดองดองโผออกมาจากไหน Everywhere ยกไปกับพี่ เค เค ที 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 ซี รถสัญญาพี่เขากับที่ความจะซีตอนเธอออกไปดี Baby Tell me what
แล้วกันนะ ทำไมตู้นี้มันแพงกว่าตู้นี้อะ
วัยรุ่นชายหาดอยู่ไหน ชูมือ ชูมือ
น้องเท่าไหร่อะ น้องเท่าไหร่ เราได้ตัวไหนนะ จะได้ยูนิคอร์นอะ ไม่ก็ดราก้อน อยากได้ อยากได้เนี่ย หมาสามหัว ไม่ก็นูยูคอร์นอะ อุ๊ย สมพรปากไหมล่ะ สมพรปากไหมล่ะ ได้น้องนูนิคอร์นมา สมพรปากตัวเองไหมล่ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย